อ่าไอเฮียเออนะเจอบอกแล้วนะ
ไม่เจอ
โอเคไม่กูหมายถึงว่าถ้าเจอก็บอกหน่อย
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ตรงไหน
แต่ไออยู่มันแตกเหมือนกัน
ตรงไหนวะเดี๋ยวบีบ น็อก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 
บ้านสองตัวปะ
ไอ้เหี้ย โดดนอกเมืองเลยนะเอารถละ
เหี้ยให้มึงโดนนอกเมือง
ไอ้เหี้ยมึงจะเอาไหมล่ะรถอะแลมได้ก็ดีเดี๋ยวไปเอาเอง
เดี๋ยวผมเอารถแหลม
เดี๋ยวผมทำหน้าที่ฟาร์มรอ
เหี้ยสบายเหลือเกิน
เหี้ยหน้าที่อันทรงเกียรติกูเลยนะโอ้โหไม่เหี้ย
ก็ได้บักกี้คัน
ไม่มีรถอะหกหลังไม่มีรถเว้ย
ผมมีบักกี้
เอาวาบวาบ เชียบักปะวันเนี้ย เอาเชียกูบักไอ้สัส
เชี่ย ว้าว
หาแล้วกู
เออ
ไอ้เหี้ยเออนะเจอบอกแล้วนะ
ไม่เจอ
โอเคไม่กูหมายถึงว่าถ้าเจอก็บอกหน่อย โอ้โหไอ้เอิร์ธมึง ฟาร์มฟรูเนี่ยนะ
ได้เลย
นิช
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
หน้าปืนมีคูณสี่ให้
แมว
ผมมันบั๊กอะมันวาร์ปช่องกำแพง
รถ
ระวังเขายังไม่เห็นนะจะไม่เห็นใครโผล่มา
รอบนเขานะเมื่อกี้มีเสียงมีคอบนเขา
กูตามกูตามกูตาม
ตาม
ได้นะ
เออกูล็อกให้ล็อกค่ะ
มา
ไม่มี
เออรีจอดนะ
ไม่มีไม่มี
เขาก่อนมาเคลียร์
มาเดินหน่อย
เอาชัวร์เอาชัวร์ ระวัง KOG ไว้ที่ไม่มาตีก่อนงงเลย
กูบ้าน
อยู่บ้านล่าง
เล่นบ้านหลัง
มันต้องมีคนเลย
เฮียไอ้ดีมันเก็บคอนซิล่ามึงเลยนะไอ้สัส
เขานี้เหรอ
ไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวเติมน้ำมันให้ก่อนแป๊บนึง
ยังไม่เห็น
เติมน้ำมันรถ
ต่อ
อะไรนะไม่ทันดูหมด
คอยอีกรอบ
Okay.
พอเลยเขาจะกัก
บ้านล่างบ้านฟาร์มเหรอ
เดี๋ยวเล่นให้ก็ได้มา บ้านฟาน
ไอ
เรียกอยู่ตรงนั้น
ไออยู่นี่ไอ้มือไอไปเล่นกับเพื่อนดีกว่าไอ พี่อยู่นี่ฮะ
ไม่ที่เพียมันจะเล่นคือข้างบนสองคน
ไม่มีรถมา
เลยออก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 เลยไอ
แล้วขับเลยวะ
ไม่กูกลับมาเติม
มาตี้หนึ่งพี่
มันจอดมันจอดมันจอด
งั้นมาเล่นบ้านนี้ให้หมดเลยก็ได้ ใต้เป็น KLG ป่ะ
น่าจะ
ไม่ทันนะพี่ มันชิดเราไวไป
โอเค เราต้องโซนไว้ให้ไล่ได้นะ
จะเก็บรถไงเมื่อกี้
เสียงกล้องมากเลยวะ
เฮ้ยรถกูเฮีย
แบบ กูแบบไม่รู้เรื่องเลยวะ
เสียบ้านนั้นไม่ดีเท่าไหร่ไม่ดีเท่าไหร่เพราะว่าถ้าวงบนอ่ะเราจะไม่เห็นอะไรไง
ไม่ใช่หมายถึงว่าเสียงอะกล้องมากแบบฟังไม่รู้เรื่องเลย
เสียงกล้องเข้ามาเลย
งั้นกูต้องลดได้อีกนะงั้นนะ
กูแบบฟังรถเฟียสพูดอะไรไม่รู้เรื่องเลยอะ
เป็นไงหายยัง
ให้เล่นข้างล่างนี้ใช่ไหมรถเฟียส
ลงไปแล้วเสร็จแล้ว
จริงๆอ่ะเฟซไม่อยากให้ทิ้งบ้านบนแต่ว่าไม่เป็นไรมันเสียไปแล้วไม่เป็นไร
เอาวงไปต่อเฟียส
ต้องเปลี่ยนแล้วพี่ รถโอเค สภาพว่ายำแย่ ได้ได้เดี๋ยวผมได้
เดี๋ยวกายก็ได้มาด้วยไอ้เราก็ไอ้เรา
ชี้
เอา
โอ้โห
โอ้โห
ยิงรถให้หน่อยเลย ไปยิงรถให้หน่อย
สมองอยู่หลบหลังรถไว้
กำลังกลับไปกำลังกลับไปช่วย
ต้องยิงรถต้องยิงรถต้องยิงรถ
โค้บดีกว่ามันกลับมาไม่ได้หรอกมันมาชน
อะไรวะเนี่ย
กูโคมให้ก่อนแล้วกันงั้นนะ
มันปาเนี่ย น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
มากี่ตัวเออ
น็อกตัวเดียว
ก็เดินไอ้ถึงนะ
มองไม่เห็นเอิญ
พี่ขวามาหน้าผมตัว
ตรงไหน
แต่ไออยู่มันแตกเหมือนกัน
ตรงไหนวะ
เห็นแล้วเห็นขวาแล้วแต่กูยิงไม่ได้กูแต่ไออยู่
อยากไปเข้าบ้าน
มองไม่เห็นวะ
เล่นแล้วกัน
เดี๋ยวพี่ น็อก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 
เหลือบ้านสองตัวปะ
บ้านสองบ้านสอง
ก่อนไม่ต้องรีบมันมาตัวเดียว
โอเคโอเค
พี่แตกก่อนนะไม่ต้องรีบนะ
เพื่อนมันขับรถมาเติม
ได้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  เดี๋ยวพี่ไปปิดมันก่อน
ไอ้ถมแล้วเดี๋ยวกันก่อน
นะกูเล่นดึงเฉิงได้เอ้าเอ้าปิง ขึ้นชั้นสองมันวาร์ปกูลงมาชั้นหนึ่งโดนระเบิด หลุดแล้ว
อยู่ตรงไหนวะเอิญมองไม่เห็นวะ
ดู
อ๋อเห็นละข้างล่างข้างหลังตัวหนึ่ง หลังบ้านตัวหนึ่ง โคบได้โคบขวาได้โคบขวาได้ขาดเลย
ตี้อะไรเมจิกปะ
ใช่
ใช่ โอ้โหสกา
ทุกผมสมองไป ตรงนี้นั่งไม่ได้
โอเค
สโมกช่วย
มันเดินตามอ่ะ มันอยู่หลังคอนละ
ให้ได้อยู่
โอ้โหคุณน็อกอีก
หลังคอนเนาะ
ไอ้มีคนอยู่ไอ้ที่ระเบียงชั้นสอง ระวังไอ้
สมองหมดแล้ววะ
สมองพี่มีวะแต่ว่าน่าจะมายาก
เจ็บแล้วมันเจ็บแล้วมันเติมหัวไปแล้ว
ตรงไหนชั้นสองปะ
ชั้นสอง
คอนกลับเข้าไปใน
ของพี่ชุบได้ปะ
ชุบได้ชุบได้แต่ว่าต้องระวังตอนวิ่งมาจะโดน
พี่ดีทิ้งสมองให้หน่อยพี่ดีทิ้งสมอง
อ่าได้
เดี๋ยวไปช่วยกดให้
เข้าไปอยู่ในนั้นกันสามคนละเข้าไปอยู่บ้านฟาร์มสามคนละ
มันน็อก
มันโดนยิงมันโดนยิง
สวยด้านนอกนอกด้านนอกนอก วงเราวงเราวงเรา ไอ้หมู่บ้านนี้ไม่รู้มีคนบ้างนะ หมู่บ้านเงียบนะ
ไม่มียาเลยอะโดนไม่โล่งเลย
เดี๋ยวมากักให้
เชื่อคือแบบผมก็ไม่มีอะไรเลย
ตบปอนอยู่โอเคเห็นแล้ว
ศพบอลอยู่ด้านขวาตรงที่ปอนยิงเฟียดอะ
โอเคพี่
พี่ไปกักให้
ตายแล้วโดนเพอร์วันโฮด ผมไม่มีรถนะพี่ไม่มีที่อะไรสักตัว
อืมดูแล้วดูแล้ว
โคตรสภาพ
อืม
เมื่อกี้เฟสตายอ่ะ
ไอ้ติ๋มเอาไว้พอ
วงเราวงเราวงเรา
ไอ้ติ๋มเอาไว้ก่อนทั้งนั้น
วงเราวงเรา วงเรานะ
แต่ผมกลัวว่าเราจะช่วยกันไม่ได้ไงตอนเนี้ยเพราะเรา
ใช่เราเล่นยากมาก
เอาแค่สองพี่สองคนพอไว้ถ้าไปอยู่สามได้ปะล่ะผมจะได้ไปอยู่
ถ้าโดนตีแตกก็ต้องทำใจอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เนียนไปเลยไอ้ตรงนั้นอ่ะ
แล้วก็ปล่อยผมมานี่แหละ
มันไม่ดีเอาไอ้เป็นตัวเดินฟรีดีกว่าตอนคนแคบ
เดี๋ยวพี่นอนตรงนี้ให้
ถามว่าวงสวยไหมวงสวยนะแต่เล่นไม่ง่าย
เล่นเล่นยากเล่นยาก เดี๋ยวนอนตรงนี้ให้ไม่มีของด้วย
แต่ถ้าเราสี่คนอะได้นะได้เลยถ้าเราสี่
มีคูณหก
โกดังนี้บวกกันอะสกา ปิดที่ขึ้นอยู่
เฮ้ยเฟียสนี่รู้ละเอารถมาตรงนี้ไม่น่าโดนละ เดี๋ยวขอรถไปทำบังเกอร์ละ
ทิ้งรถเลยเหรอพี่ดิ
เออจะเอารถไปทำบังเกอร์
อุ้ยทิ้งรถเราได้
ไอ้เหี้ย
พี่มีเฟิร์สกี่อันขอเฟิร์สหนึ่ง
เฟิร์สเหรอ มีสองอันเอาไป
ทำไมตอนที่เอารถตั้งไว้มันไม่ยิง
โอ้โห
แต่ถ้ามีคนขับมาแบบมันชิดจำเป็นต้องเล่นจริงอะเรียกได้พอจะขึ้นไปช่วยได้อยู่
ได้
สุดเอ้ยขอเล่นหน่อยก็ไม่ได้ อยู่เฉยๆละกัน
คือมึงไม่โฟกัสที่อื่นเลยมันเอากูอย่างเดียวเลยไอสัตว์ตัวเนี้ย
กูโดนใครยิง
เราได้ที่
ของในบ้านนั่นแหละ
หลอกของ มีต่อ
พี่โดนใคร
โดนยิง หลบอยู่แล้วก็มีที่เดิม
เล่นยาก
โอ้ยโอ้ย
ไม่มีสโมก
โอ้ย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 
โดนยิงตกไปกูตายก่อนว่า หัวโดนยิง
เหี้ยไอ้กูไปทำอะไรให้มึงเนี่ยยิงกูจังเลย เกาะกงอะไรไม่เหลือแล้วเนี่ย
เดี๋ยวล่วงเลย
ก็ไม่เห็นพิษเทีย
หัวมันไม่มีแล้วเฮ้ยวง
เฮ้ยวง
ข้างล่างต้องตีเรา
ข้างหน้าบวก
ห้องน้ำไม่มีคนห้องน้ำไม่มีคน
มาแฟดกับ E29 หน้าผม
มันน่าจะตีวงหน้า
ห้องน้ำไม่มีคนเล่นได้นะทิ้งเข่าเราไปเล่นห้องน้ำได้นะ
ผมก็ว่าได้อยู่นะเพราะว่าฝั่งร้านโล่งมันไม่มีเลย
ใช่
มีรอต่อพี่
มีไปกันสองคน
มีคันเดียว
<laughs> มีไปกันสองคน
ไม่มีพี่
แต่มันโคบนได้
ไปเลย
ไม่ไปงั้นก็ไปงั้นเราเล่นด้วยกันกล้าเล่นกล้าเล่นรับก็ได้พี่ดีเพราะงั้นเรา
ไอ้อะต้องเสี่ยง
ฝั่งนี้ขึ้นมาแล้วพี่ผมต้องไปเล่นกับพี่นะ
จะ ถ้างั้นเรา มันจะคนละเวพี่ดีเล่นดีกว่าเชื่อสนามดีกว่า
ไม่ลงไปเล่นข้างล่างไม่ได้เหรอไอ้ หรือไม่ได้
ไม่เพราะว่าเรานี่ไงเราไปมันไม่หมดไงถ้าไปอ่ะ
ฝั่งนี้มันจะตีกันนะสองตีผมต้องถอยมาแล้ว
แต่ไปอยาก
ไม่งั้นผมจะเลือด
ห้องน้ำอยากได้ห้องน้ำพี่ดีไปเล่นได้ไหมอ่ะพี่ดีเล่นแล้วโคบกลับมาได้ปะ
มันต้องสอง
ไปเล่นกับไอ้คนสองคนอ่ะ
มันขอบวงแล้วนะเว้ยพี่
มันอยู่เนี่ยใช่
แต่ตรงนี้ก็เล่นไม่ง่ายเท่าไหร่
มันแบบ มันพอๆกับเราแล้วอ่ะ
ลุกไม่ได้เนี่ย
อ่ะอยู่ไป
ตรงนี้ลุกไม่ได้
อยู่ไปก่อนละกัน บ้านนู้นมันจะยิงเราไม่ได้แล้วรอวงปิดอ่ะบ้านนู้นยิงเราไม่ได้แล้ว
งั้นเรารอวงนี้ไหมล่ะพี่ดีถ้างั้นถ้าไม่มีใครตีเรา
อืม ก็รอวงนี้แหละ
มีรถมาหน้าเรา
มาแล้วบ้านด้านล่างเมจิกมาแล้ว
พยายามเล่น
รอแล้วนะ
งั้นไปปิดสโมกหลังแล้วมางั้นเราจะได้รับ โดนไปเม็ดเดียว
ผ่าสโมกมาแล้ว
ไม่มาได้เล่นใต้เนินแหละเชื่อไปดิ มันไม่กล้าเล่นเยอะบอกว่า
อืม
หมดมันเอาเอง
รถเจ็บมากตัวหนึ่ง
สั่ง
รถตรงนี้เจ็บมากใช่เจ็บมากเหลือดอกเดียวเลยเมื่อกี้
ไอ้น่าจะยิงได้นะไอ้รถเสีย
ไม่ได้ซ้ายมันเปิด ล้มสองได้ล้มเดียว เอ้ย ตรงเรา มันโคบบ้านป้ามันเอาบ้านโคบป่ะพี่
ไม่
ไม่มีมันเดินออกมาเลย
มันเข้าวงแล้วเข้าหัวไป
หมดที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่งมีอีกที่หนึ่ง
พี่เล่นขวาเนินต่ำให้
ฟั งมาฟ้ามีที่หนึ่งมาเหลืองมีที่หนึ่ง
โอเคโอเค
เปลี่ยนเป้าพี่ดีช่วยไอเล่นได้ไหมเป็นเป้าเมจิกให้
ฝั่งหน้าสโมกเนี้ย
เป็นเป้าเมจิกเอง
ไม่พี่เฝ้าอยู่เฝ้าเนียนขวาอยู่
งั้นเดี๋ยวไปช่วยไอเล่นนะทางนั้นนะพี่ ไอมาเดี๋ยวไปช่วยไอเล่น
มาหน้าผมละ
โอเคได้ยินเลยอะ
อย่างน้อย3ตัวนะ
เมจิกก็ไม่เดินว่ะ
น้องอีก
สวย
เมจิกมาแล้ว
มาไหน
มากินแล้วพี่ดิเดินแล้วหน้าไปแล้วพี่ออกขวายิงฟรีนะมันอยู่หน้าชิดไปเลย
ไหนวะ ตรงไหนมาร์กได้ปะ
ต้นไม้ใต้ตีเลยเนี่ยต้นไม้ชิดเลยเนี่ย
มันกี่ตัววะพี่
น็อกหนึ่งเมจิกน็อกหนึ่ง
หน้าผมหน้าผมหน้าผม สวยพี่สวยสวย
หมด
สวย
ไอพี่ดิ
วอร์ดัสยัง
แตะเลยแตะเลยแตะเลย วอดัสวอดัสไม่ใช่เมจิก
เมจิกยังเหลืออีกตัวหนึ่งนะพี่ต้องหาให้เจอ
โดนล้าไปตัว ไม่วอร์ดัสผมโดนล้าไปตัวหนึ่ง
เหรอวะ
งั้นเมจิกก็ลงไปล่างซ้าย
เอเจก็ตายเมื่อกี้เรายิงวอดัสไม่ใช่เหรอวะ
ไม่ เขาเหลืออีกตัวนึง
ตัวหนึ่งข้างบนตัวหนึ่งข้างบนนอนอยู่ในพุ่มไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ
ถอยมาพี่
ใจเย็น พี่ต้องมาเล่นบนก่อนต้องเดี๋ยวเราดึงเฟียแล้วเรามาเดินเคลียร์ตัวเดียว
อ่า
แน่นอนข้างบนอ่ะ แต่ได้ พี่ดีมา
ถอยมาถอยมาถอยมา
พี่
มันล้มมันล้มเอ้ยไม่ใช่ดิยิงข้างล่างปะวะ
แปลว่า2 2 2 1 1 เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
เฮ้ยไม่ใช่ 1-1 แล้ว เดี๋ยวเดียว
ใจเย็นใจเย็นโอบเข้าวงมาเข้าวงมา
เราแฟด
รอเฟียสรอเฟียส
ปั๊มยาว
วิ่งมาทางซ้ายนะตอนเข้าวงอ่ะ วิ่งมาเลยไม่ต้องสนใจ
โอเคตัวเดียวอยู่ตรงนี้นะตัวเดียวตรงนี้นะรู้ตำแหน่งนะมัดฟ้านะ
บนเนินปะวะ
ตรงที่พี่อยู่ในวงรอรอรอ
ไม่งั้นให้พี่ดีเล่นในวงคนเดียวไอ้อยู่นี่ไอ้อยู่นี่ไอ้อยู่นี่
รอล็อก ไม่รอล็อก รอล็อกรอล็อกมาสามกระบอก
แล้วผมเล่นเนินหน้าผมเล่นเนินหน้า
มาไม่มาหาพี่เลยสามกระบอกมาหาพี่เลยฟังมาหาพี่เลย
เราเล่น
เฮ้ยเนินสวยกว่าพี่แฟดเนินล่างสวยกว่า
สามกระบอก มันต้องเข้าวงเฟียสมันต้องเข้าวงเรารอสามกระบอกยิงตอนมันเข้าวงจบ
อ๋อโอเค
งั้นผมรอพร้อมวงพี่รอยิงสองคน
อืม ได้
ผมรอเดินพร้อมวงดีกว่า
เป๊เสี่ยวมันไม่มีคนปิดบนแล้วถ้ามันวนบนมาไง
นี่ไงผมมาเล่นแล้วพี่ผมมาเล่นแล้ว
โอเคโอเคงั้นจบแล้วถ้างั้นเกมเนี้ยต้นไม้นี้
โหคนละ
ร อพี่รอโอเค
แอคเลยอ่ะรถเฟียดแอคเลย
เฮีย โคตรอ่ะโคตรอ่ะโคตรจะจนอ่ะไอ้สัส
ไปได้ควันมาอันหนึ่งว่ะได้ควันมาอันหนึ่งว่ะ
แต่เมื่อกี้ ตอน
<laughs>